สะบัด ทีมงานซาอัมพรนะครับ บนฐานพร้อม ขอทีมงานโชคดี โชคหมาน สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ครับ
สวด สวดให้ท่านนายกเนี่ย ไปได้นะครับ ลำตัวจังหวะแรก ขอบคุณทีมงานท่านนายกกับคณะผู้บริหารเรานะครับ
แรงที่ดี
งวกหน้างวกหลังอยู่ จะสิงวกมาหยังก็บอกว่าอย่างวก อย่างวก
เอาเมียงนะครับ
ไปได้นะครับ จังหวะแรก ศิษย์หลวงชาครับ ซาอัมพร หมดเมฆนะครับ
บ่ต่ำกว่า 200 แน่นอน
สุดยอดของลำตัวละนะครับ